ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World ที่เราจะเจาะลึกถึงยานยนต์ ที่ไม่เพียงแต่ขับเคลื่อนเรา แต่ยังกำหนดนิยามของเราอีกด้วย และวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจยานยนต์ ที่ดิบทรงพลังและสร้างขึ้น เพื่อจุดประสงค์เฉพาะนี่คือ Isuzu KB55 ปี 2026 ใหม่ล่าสุดรถกระบะที่ไม่ได้พยายามอวดโฉม แต่มาเพื่อพิสูจน์ว่าความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือ และรูปลักษณ์ยังคงสำคัญกว่าเทคโนโลยีสุดล้ำ และความหรูหราที่ไม่จำเป็น ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อรถกระบะยุคใหม่ไปตลอดกาล ตอนนี้ KB55 ไม่ใช่รถกระบะขนาดกลางทั่วไป Isuzu สร้างรถคันนี้ขึ้นมาเพื่อผู้ขับขี่ตัวจริงคนที่ทำงานหนักเดินทางไกล และต้องการรถที่ไม่เคยยอมแพ้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นคุณจะสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้เสแสร้งเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ด้านหน้ารถทรงพลังโดดเด่น และจดจำได้ทันทีไฟเลดดีไซน์ใหม่ ให้รูปลักษณ์ที่ทันสมัยขณะที่กระจังหน้าบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งนี่คือรถกระบะที่ไม่จำเป็นต้องตกแต่งกราฟิก ให้โดดเด่น หรือช่องระบายอากาศหลอกตาแต่กลับได้รับความเคารพ ในแบบฉบับดั้งเดิม นั่นคือสมรรถนะอันเหนือชั้น ใต้ฝากระโปรง KB55 ปี 2026 อัดแน่นด้วยหัวใจความเป็น Isuzu อย่างแท้จริงเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.5 ลิตร ที่ได้รับการออกแบบใหม่ ปรับแต่ง ทั้งประสิทธิภาพ และแรงบิดรอบต่ำอันทรงพลังให้กำลังสูงสุดราว 160 แรงม้า และแรงบิด 420 นิวตันเมตร ที่สามารถลุยภูเขาได้แต่ประเด็นสำคัญคือ KB55 ไม่ได้เน้นที่ตัวเลข แต่เน้นที่ความรู้สึกการตอบสนองของคันเร่งแรงบิด และความทนทานของระบบส่งกำลังล้วนออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง ไม่ใช่แค่การอวดอ้างสรรพคุณตามสเปค ไม่ว่าคุณจะลากรถพุ่งไต่เขาบนเส้นทางขรุขระ หรือเพียงแค่ขับขี่บน เส้นทางขรุขระ KB55 ก็ยังคงทะยานไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและไม่หวั่นไหว และมาพูดถึงแชสซีกัน Isuzu ไม่ได้แค่รีไซเคิลแพลตฟอร์มเก่า แต่ยังกลับไปใช้การออกแบบใหม่ โครงรถได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูงทำให้มีความแข็งแกร่ง และประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยที่ดีขึ้น โดยไม่เพิ่มน้ำหนักที่ไม่จำเป็นระบบช่วงล่าง ยังได้รับการปรับแต่งเพื่อความสมดุลอย่างพิถีพิถันแข็งแกร่ง พอที่จะรับน้ำหนักบรรทุกหนักได้แต่ ยืดหยุ่นพอที่จะรับมือกับหลุมบ่อและถนนลูกรังได้อย่างสบายคุณจะสัมผัสได้ถึงความแม่นยำทางวิศวกรรม เมื่อขับขี่แบบออฟโรดทนทานราวกับถูกกำเนิดขึ้นในป่า ภายใน KB55 ปี 2026 บอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปยังคงแข็งแกร่ง และใช้งานได้จริงแต่ให้ความรู้สึกหรูหรากว่าที่เคย Isuzu ได้ก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ด้วยแผงหน้าปัดดิจิทัล จอแสดงผลอินโฟเทนเมนต์ที่คมชัด พร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายช่วยให้ทุกอย่างเรียบง่าย และเข้าถึงได้ง่ายเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่เพื่อการขับขี่ระยะไกลและวัสดุต่างๆ ถูกสร้างขึ้น ให้มีความทนทานโดยเน้นที่การทำความสะอาด และความทนทาน ที่ง่ายดายคุณจะได้เทคโนโลยีที่ช่วยเหลือไม่ใช่กวนใจไม่ว่าจะเป็น Android Auto แบบ ไร้สาย Apple CarPlay กล้องมองหลัง และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงอย่างระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนการชนด้านหน้า แต่สิ่งที่ทำให้ KB55 โดดเด่นอย่างแท้จริงคือมันรู้จักกลุ่มเป้าหมายมันไม่ได้เสแสร้งเป็น SUV หรูที่แต่งตัวเป็นรถกระบะไม่ได้พยายามสร้างความประทับใจให้กับคนเมือง ที่ไม่เคยออกนอกถนนนี่คือรถกระบะสำหรับคนทำงานที่พิถีพิถันเพียงพอที่จะทำให้การขับขี่ ในชีวิตประจำวันราบรื่นยิ่งขึ้นมันถูกออกแบบมา